ทุกองค์ข้อข้าเถิดสาธุ สาธุเด้อผู้ก่อสร้างหอลาตะเฮียนหินเงินคำมีกะเหมือนคือของร้อนสาธุ สาธุเด้อลาได้มาอยู่สร้างสุขลาตะเฮียนหินขอให้มีความสุขอยู่เย็นนานอนสาธุ สาธุสาธุพุทธังอายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัจนัง เตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง อายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง อายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธัง อายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมัง อายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆัง อายุวัจนังเตจีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ ทิฏฐิเมื่อนี้เป็นเมื่อฉันวันดีวันเศรษฐีก็เกิด ว่าประเสริฐมุ่งคุณว่าเป็นบุญน้อยน้อยใหญ่ก็พอพอแห่ นุ่งผ้าเพศตกแต่งดีคุ้มแรงคุ้มบาทมีเมตตาในอยู่ มงจากผู้สายใหม่เป็นสามไว้สวนตัวแจ่มใสตอนนาลีสาวผู้ดีไปอยากห่วง ตายอยากห่วงเยี่ยมตอนคนเจ้าเรือลางามหน้าผากหูตาคิ้วที่ลาอ่อน งามถึงอ่อนเล่าจริงสมเป็นยิ่งคุณค่าไผกะวานางแม่นมาแต่แสนสมตัว งามถึงผู้ใจยิ่งงามใจหญิงมาแอบงามหญิงแอบทั้งสอง มากินดอกสมเก่าเป็นหมู่เก่าทั้งสองจึงได้ความเป็นครัว ได้มาอยู่ดอมฝันโตหลายวันตกแต่งแต้มแต่งแต้มนางแม่นพญาแผนจากป่า ทรงนอลาลงมาสองควันตามาพบพอสองน้อยน้อยแปง ไปได้แย่งงามหยาดย่อยเป็นลูกน้อยลูกพระพบ คุณโบลมคนตกแต่งแก้มแป้งแต่งนางแมนพนาแสนจากฟ้าทรงนอลาลงมา สองคนตามาพบปอสองน้อยน้อยแปงไปได้แย่งงามหยาดย่อยเป็นนอน้อยลูกพระพบ คุณบ่ลมคนตกแต่งแก้มแป้งแต่งนางแมนพานาแสนจากฟ้าทรงนอลาลงมา สองคนตามาพบปอสองน้อยน้อยแปง ลงมาจากฟ้าฟ้าดินอาจรลงมาทรง
โอ้ยบ่พอไข่เด้น้อเนาะ
เอาบ่ ไพ่บ่พอสิ
บ่เอาน้ำดอกกันเด้อคนละเกิงนั่นเศร้าเอาและล่ะ <laughs> เรื่องมันได้ยินว่าคนละเกิงนะเอ้าผู้เงินผู้แขนก็ได้ เสียงกันเลยแปร เศร้าเอาและล่ะบ่เอาดอก
มากินดองสมเขาพี่น้องเราทั้งสองทางทั้งสาวนางและเจ้าบ่าวพี่น้องบ่าวมาโฮม คนมาตุ้มพ่อเมินคนแตกตื่นมาโฮมงานมาร่วมกันก่อลานไฟเก่าต่างลมเอาทั้งสองเฮาสมเทา เป็นบุญเก่าเฮาทั้งสองจึงได้คล้องเป็นคู่ได้มาอยู่โฮมกันอยู่หลายวันตกแต่ง แก้มแป้งแตงนางแมนพญาแสนจากฝ่าทรงนอลาลงมาสองควรตามาผูกคอสองน้อยน้อยแปง ไปได้แย่งงามหยาดหน่อยเป็นนอน้อยลูกขอผมขุนบ่ลมเพิ่นตกแต่ง เกิดคนแหกมาเห็นกันสายสัมพันธ์บุพเพสันนิวาสลงมาจากเทือกเขาผาฟ้าอินทา จองลงมาแต่แหล่แต่แหล่ลมมีฝนพัดไทยแล่ลมมีแต่พัดไทยทาง ในระหว่างทางไปผู้หนึ่งไปอุดรขอนแก่นผู้หนึ่งแล่นไปตัวเมืองเวียงจันทน์อยู่บ่นานโตเป็นนม โตเป็นทุกข์ตกขามีใส่ขาขาวสาเพื่อเขาขางเลยเอาหนีสองดนตรี สองตัวก่อน เลยกลับก่อนหวนมาถึงตาตาที่ก็ได้จังได้ให้ผู้เฒ่ามาขอจังได้ย่อพาขวนตกแต่ง แจ้งแป้งแสงจังได้นั่งอยู่ตอนร้อนตอนร้อนสองงามงอนจังได้ทั่ว เทได้อยู่
มาเด้อขวัญเอ้ย
ตาแพ้ว่าทั้งที่มีสาวผู้นี้เข้าใจใครเดือให้เท้าว่า
你好，各位品味老师，你们好，我叫
หลวงเจ้าไปส่ง
来去。
ทางภูเขียวภูเวียงป่าเดือนดอนอย่าไปนอนอยู่กลางทางขุนให้ตาวา ควรเจ้าไปแดนแมวเมืองแก้วไม่ตกแดงวันที่ปวดไหลขาสางถูกอดละแกดึงว่า มาเด้อขวัญเอ้ย ขวนเจ้าไปต้นจอดนอนไทยป่าไม่ใหญ่ขวนเจ้าไปเที่ยวเล่นนับมือไปบ่าวไทย ขวนเจ้าไปทางคุณของกลางบ่น้ำพังมอนฝรั่งต่อตัวหมูมอนกันได้ยินว่า มาเด้อขวนเอ้ย
Come here, please. 各位评委老师，你们好，我叫来雪。
ขวนเจ้าไปเที่ยวเล่นแดนผู้สาพายางขวนเจ้าไปเที่ยวขาอยู่ทางไปไกลไกล เจ้าอย่าได้กันหลงอยู่ขวดย่างอย่าหลงทางมาเฮือนกันบ่อนเฉยต้นตอนว่า มาเยอะขวนเอ้ย ขวนเจ้าตั้งเฮือนใหญ่หาเมียเจ้าตั้งเคหาหลังใหญ่พ่อเจ้าไปเที่ยวซื้อเฮือนยาวกันแต่งน้ำจากว่าผ้าขวนตั้งสวงจันทร์ขันหมากมีหลากล้นหลาไว้พันใจผ้า ปูป่าพร้อมของหวานมวลหมูหมูไก่พร้อมที่ย่อมวลไว้ผ้า เงินคำแก้วเต็มถังถังใส่พ่อกับแม่แต่งไข่สองเจ้าเป็นคู่เคียง เตียงสองสั่งหมอนลายมัดมีมีสู่เบื้องหน้าพร้อมกันตัว ฐานตักน้ำทั้งตากล้วยตาแกงพ่อกับแม่แต่งไข่สองเจ้ากันบ่ไล่ เพิ่นแต่งไว้ถ้วยบวงโลขันเงินคำมีสิ่งใดหาไว้ เอินขวัญเจ้าให้มาเศร้าแนบจองให้เจ้ามาอยู่ห้องเฮียนกวงอยู่บอนเศร้า ให้หมู่เจ้าทุกอย่างของกินพื้นกองเหลือกับตัวแนวหาไว้ หามาให้กะเทิงไขเทิงขาดจากเพียพอหมอนมุงกันตัว จากว่าให้บ่ได้ตั้งแต่เดือนดาวพันเดือนเช้ามือถึงที่จองเอามาให้ว่า มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญแขนให้เจ้ามาอยู่แขนลีลา ขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลาแขนได้กายแขนนา ขาสายกายขาขวาผัวเมียกันหักคอคือผัวทอเมียพาย ไปทางใดให้เจ้าบอกให้เจ้าออกทางประตูอย่าสู่ลูกเขยสะใภ้ให้เจ้าได้บุตรตา คนตามมาบุตรเจดอกคำสอนดอกให้จดจำเบาข้าวคำมาสู่ซอย ให้เจ้าเว้าคอยคอย อย่าเบาแห้งสองจอมแพงให้หักเกิดให้ได้ลูกมาเปิดเผยส้มให้ได้สมใจว่า อายีคาพ่อคือให้คนลือพอโกดโทษภัยอย่ามาพาน ศัตรูมารอย่ามาใกล้ให้เจ้าได้เป็นเศรษฐีสองสามีควรคู่ให้เจ้าอยู่หอยเอ็ดพันภวัตสา ขออวยพรด้วยพระบาทพระคาถาอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
สาธุ สาธุ
เอาใส่น้ำมีไฟแล้วบัด อยู่นั่นอยู่บ่
อันแม่ห้องน้ำมีไฟ
เอาเนี่ยมาใส่น้ำมีไฟบาดเลย